น้ำลายแตกแล้วสิ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับวันนี้ชบพบกับช่องปังปอนด์ Channel นะครับ หรือว่าเขยร้อยเอ็ดนะครับ นี่ มะม่วงหาวมะนาวโห่ นี้เราล้างมาแล้วนะครับ ผ่าครึ่งแล้วก็ล้างแช่น้ำเอายางออกไปแล้ว นี่แจ่วแจ่วปลาร้าใส่ข้าวคั่ว ดู ครับเดี๋ยว ลองดู ไก่นิดหนึ่งไก่นิดหนึ่ง อืม อืม เปรี้ยวสุดยอดเลย อืม ใครง่วงนี่คือแบบตื่นเลยพี่น้อง ตาสว่าง สุดยอดเลย อันนี้เราเก็บมาจาก นานะครับ แม่เขาปลูกไว้ที่นา ปีนี้ลูกไม่ค่อยดก เพราะพอแต่งกิ่งไปมันเลยออกไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ปกติดกมาก ปีแล้วดกมาก ดู อืม น้ำลายแตกแล้วสิ เปรี้ยวสุดๆพี่น้อง ผมบอกเลยว่ายิ่งกว่า กินมะนาวปอกเปลือกวันนั้นอีก มะนาวมันกินไม่ค่อยเปรี้ยวนะวันนั้นกับน้ำจิ้มอ่ะ อันนี้เปรี้ยวกว่าเยอะ พรุ่งนี้จะมาอัปเดตอาการให้ดูนะว่าเป็นยังไง อยากกิน คนชอบกินของเปรี้ยวนะ สุด อืม สุดยอด หวานรับตาพี่น้อง หวานหวาน อืมเดี๋ยวเข็ดฟันเลย เดี๋ยวน้องลานด้วยคำนี้ กินเยอะมากไม่ดี คำใหญ่ อืม เด้อ อืม ว่าจะพอ ขออีกคำแล้วกัน อืม ใครอยากมาหากินเอาเด้อพี่น้อง มะม่วงหาวมะนาวโห่ บอกเลยว่าสุดยอด โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับ ชอบกดไลค์ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องปังปอนด์ Channel หรือว่าเขยร้อยเอ็ดคนนี้ด้วยนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ